เดี๋ยวกรี๊ดกันที่ลานแตกเลยนะคะ
เอาละครับกลับมาแล้วนะครับอ่าช่วงที่สองนะครับแต่ก่อนจะไปพบกับเอมน้ำและเต๋าคชานะครับมีกิจกรรมอะไรครับน้องแหวนครับ
ใช่ค่ะ มีกิจกรรมที่เลิศเลอ perfect มาก ๆ เลยของช่อง สาม นะคะ กับกิจกรรม สาม ช่องต้องดูลุ้นรถทั้งปีขับฟรีอาทิตย์ละคันนะคะ สี่สิบหก คัน สี่สิบหก สัปดาห์ อย่างที่เราได้ประชาสัมพันธ์กันในทุกสัปดาห์เลยนะคะว่าสำหรับใครที่ชมช่อง สิบสาม ยี่สิบแปด สามสิบสาม และช่อง ช่อง สาม Original นะคะ เมื่อเห็นโลโก้กิจกรรม สาม ช่องต้องดูที่มุมจอนี่ ตอนนี้ขึ้นแล้วนี่โลโก้แบบนี้เลย
ครับผม
อย่างนี้เลยนะคะ รีบพิมพ์หมายเลขช่องแล้วส่งเข้ามา อย่างคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ตอนนี้นะคะ รีบพิมพ์เข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
พิมพ์ได้เลยครับ
พิมพ์ได้เลย ยี่สิบแปด ครอบครัวดนตรีนะคะแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดสามแปดสามสามสาม นะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยรีบพิมพ์อย่างด่วนไม่แน่รถคันนี้อาจจะเป็นของคุณได้ค่ะ ยังไงก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวีสาม ดอท คอม ค่ะ
ครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยนะครับลองลุ้นดูครับง่ายๆครับตอนนี้กดพิมพ์ได้เลยนะครับ
กดพิมพ์ได้เลย
อาจจะได้รถกลับไปขับได้เลยสบายๆนะครับเพราะเราแจกทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งคันครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ตอนนี้ผมว่าแฟนๆน่าจะ ยุกยิกยุกยิกจะทนไม่ไหวนะครับ
ยุกยิกยุกยิกละเริ่มยุกยิกยุกยิกทนไหวอยากชมกันหรือยังคะ อยากเจอเต๋าคชาเอมน้ำกันหรือยังขอเสียงหน่อย
โอ้โห ถ้าพร้อมอย่างนี้แล้วไปชมกันเลยครับ
ชมกันเลยค่ะ
เธอคิดว่าเธอเองเหมาะกับเขา เธอคิดว่าเราควรจบกันแล้ว no เธอเห็นว่ารักเราเก่าไป เธอคิดว่าเธอยังไม่พอ งั้นก็แล้วแต่เธอแล้วกัน ก็แค่หัวใจที่ถูกโยนทิ้ง ก็แค่เป็นคนที่หมดความหมาย แค่ฝันที่มันต้องหลับไป แค่ฉันต้องทนความปวดใจ คงไม่เป็นอะไรมากมา ก็เอาที่คิดว่าดีที่คิดว่าทำแล้วสบายใจ สบายใจ เธอเห็นว่าดีก็ทิ้งฉันเลยเดินจากกันไป ต่อให้วันนี้ต้องตายฉันขอยืนยันไม่คิดยับยั้งดึงรั้งอะไรก็เอาที่เธอสบายใจไว้ ใครจะตายก็ปล่อยให้ตาย ที่คิดว่ารักที่บอกออกมา ก็แค่น้ำลายที่ทุ่มลงพื้น เธอเห็นว่าคนเคยผูกพัน ก็แค่ถ้วยชามที่เก่าเกิน เธอต้องการเปลี่ยนมันแล้วไป โอ้ หัวใจที่ถูกโยนทิ้ง ก็แค่บางคนที่หมดความหมาย วันที่มันต้องแลกไป แค่ฉันต้องทนความปวดใจ คงไม่เป็นอะไรมากมาย ก็เอาที่คิดว่าดี ที่คิดว่าทำแล้วสบายใจ ถ้าเห็นว่าดี ก็ทิ้งฉันเลยเดินจากกันไป ต่อให้วันนี้ต้องตายฉันขออย่างนั้นไม่คิดยับยั้งดึงรั้งอะไรก็เอาที่เธอสบายใจไว้ ใครจะตายก็ปล่อยให้ตาย ที่สบายใจ ที่คิดว่าดี ที่สบายใจ เธอเห็นว่าดี ก็เดินจากกันไป ต่อให้วันนี้ต้องตายฉันขอยืนยันไม่คิดยับยั้งดึงรั้งอะไรก็เอาที่เธอสบายใจไว้ ใครจะตายก็ปล่อย ให้ตายโอ้ ก็เอาที่เธอสบายใจไว้ ใครจะตายก็ปล่อย ให้ตาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคน
ค่ะแนะนำตัวก่อนนะสวัสดีค่ะ
อ่านแนะนำตัว
เอมสาธิดาจาก True Fantasia ค่ะ
มีท่า signature ด้วยอ๋อต้องมีท่าเดี๋ยวต้องมีท่าด้วย
มีท่ามีท่ามีท่า ครับผม
สวัสดีค่ะน้ำคุณกันคุณนัทจากบ้านทรูแฟนเอเชียเช่นกันค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้พวกเราสองคนตื่นเต้นมาก
ค่ะ
จริงๆตื่นเต้นอยู่ใช่ค่ะ
นี่ยังปากสั่นกันอยู่เลยเพลงที่จบไปนะคะเป็นเพลงของพวกเราสองคนเป็นซิงเกิลคู่ซิงเกิลแรกนะคะ
ใช่ค่ะ ชื่อว่าเอาที่สบายใจค่ะ
เอาที่สบายใจค่ะยังไงก็ดาวน์โหลดกันได้แล้วเอาฝากวางดาวน์โหลดกันนิดนึงแล้วกัน
ดอกจันสี่เก้าสองสองสี่สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งและโทรออกนะคะ ดาวน์โหลดเพลงพวกเราได้เลยค่ะ วันนี้
ค่ะ